เช้าเกินไปอ่ะ ร่างกายยังไม่ตื่นนอน ตอนนี้เป็นเวลา ตี 5จะ6 โมง ปิดเบาๆ เงียบมากข้างนอกยังมืดอยู่เลย ตู้เปิดเลยอ่ะ เปิดแล้ว ก็จะนัด6 โมงเช้านะคะ ตอนนี้เวลา6 โมงตรง ถามว่ามีใครสักคนไหม จะให้ฉันลงมาทำไมตั้งแต่เช้า
โหยหาความรักความเมตตา
มาละ
เธอสั่งมาแล้วเหรอ นู้นก่อนเหรอ ไปทางท้ายแล้วก็เข้ามาทางนี้ก็ได้
ก็เข้าทางนี้ไงจะรู้เส้นข้างในอาจจะดูริมนี้ก่อนนะ
ดูทางนู้นก่อน
ริมนี้ก่อนก็ได้ ตอนนี้6 โมง 27
บอกวันนี้
บอกวันนี้
ตื่นตอน มาซื้อมาโอ๊ยมาตลาดตอน6 โมงสลืมสลือหัวฟู
คุณหวีผมหรือยังคะ
ในการขายของอะน่าจะคล้ายๆกัน จะต้องไป
เมนูอะไรคะเชฟ
เมี่ยงคำค่ะ เมี่ยงคำจ้า
เมนูอะไรคะ ไข่เต่า เมนูอะไรคะ คุณ110วิวยูทูบคนดังแล้วเป็นคนดังแล้วคนดัง ช่างซ่อมช่างซ่อม
เมามอยนั่นแหละ
บนชนะฉันบล็อก
เขาบอก เขาแอนตี้เรา
บล็อก
อย่าใช้คำว่าเราหาเธอคนเดียว
ก็ได้ทำแป้งตัวกันนะคะ ไม่ใช่แป้งสุกค่ะแต่ว่าอะไรคือสุกคะไม่สุกกับไม่สุกมันแตกต่างกันยังไง
เออแล้วจะเป็นเมื่อไหร่ก่อน
มันเป็นอร่อยอร่อย
แล้วปิดข้าม
อันนี้คุณมาเพื่อทำไม
ไอศครีมกะทิครับ
ไอติมกะทิ
ผู้ชายข้างหลังสดไหมอ่ะ
ใช่ไหมครับ
เป็นกระเทยไม่สนใจ
หมดวันแล้วค่ะ กลับห้องได้อีข้าวนอนค่ะ หมดแล้ว1วัน วันนี้เหนื่อยมาก
バイバイ。